ช่วยดูกันนะเดี๋ยวไปลงทะเบียนก่อน
ตัวยังไม่เหลือเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เหลืออะไรแล้ว
เอาชีวิตรอดไปก่อนก็ดีแล้วอย่าไปคิดอะไรมากเสื้อผ้ามันหาใหม่ได้
หลานก็หมดนี่ก็หมดไม่เหลือ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเสื้อผ้าหาใหม่ได้เดี๋ยวค่อยๆไป ไม่เจ็บไม่ตายก็บุญแล้วนะ
เหตุอัคคีภัยเป็นประเด็นสำคัญที่ส่งผลต่อการอยู่อาศัยของผู้ประสบภัย เมื่อเจ้าหน้าที่ดำเนินการดับไฟแล้วเสร็จ เจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขต จะดำเนินการประสานงานกับโรงเรียนหรือวัดเพื่อขอความอนุเคราะห์เป็นที่พักพิงฉุกเฉิน แต่ต้องยอมรับอย่างว่าโรงเรียนอาจจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับการเรียนทำให้ไม่สามารถให้เข้าพักพิงได้หรือวัดอาจจะมีกิจกรรมต่างๆเช่นกันทำให้ไม่สามารถเป็นที่พักพิงอย่างไรก็ดี เจ้าหน้าที่เขตก็ต้องดำเนินการช่วยเหลือให้ผู้ประสบภัยได้เข้าพักอาศัยในพื้นที่ที่ปลอดภัย ซึ่งอาจจะห่างไกลจากจุดเกิดเหตุ โดยมีหลายเหตุการณ์ที่มีผู้ประสบภัยบางส่วน ที่มีความประสงค์จะไม่ย้ายออกจากพื้นที่โดยบางส่วน จะกางเต็นท์นอนในพื้นที่หรือบริเวณถนนทำให้เกิดภาพลักษณ์ที่ไม่ดีในการดูแลประชาชนของกรุงเทพมหานคร
ฮะ อยู่ข้างในอ่ะ
เขาจะเอาไปพานพักพิงแล้วค่ะเขาจะไปรับดูให้ค่ะ
ไม่เหลือเลย
ไม่มีเสื้อผ้าใส่แล้วอะพี่ทุกอย่างมันไปหมดมันไปเร็วมากเลยค่ะพี่
อะไรมันทันบ้างครับพี่
ไม่มีค่ะพัดลมตัวเดียว
ได้พัดลมกับเตาแก๊ส
ที่เอามาทันก็จะมีแค่เสื้อผ้าที่ที่ใส่อยู่ตอนนี้เลย
เนี่ย
ไม่มีแค่นี้
ทำงานอะที่เหลือไหม้ไปหมดเลย
มีแต่ชุดทำงาน
เอกสารสำคัญก็ไปหมดแล้วไม่เหลือ
ไม่เหลือเลยไม่เหลือเลย
สงสารนะผู้ประสบภัยก็เป็นช่วยพลิกตานะชีวิตก็เปลี่ยนได้เลยนะของที่สะสมมาทั้งชีวิตก็
หายไปกับตาครับ
ถึงแม้จะมีไม่ได้เยอะอะไรแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่มีค่าอะไร เอาชีวิตเหลือไว้ก่อน ชีวิตเหลือไว้ก่อน ไม่สบายป่ะเนี่ยคนนี้ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งไม่ทิ้งนะ ยังไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้หาที่อาบน้ำให้แล้วเด็กน้อยเป็นไงเนี่ยยังไม่ได้ไปที่โรงเรียนเลย ก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่ไม่คาดคิดนะเดี๋ยวพรุ่งนี้คงสรุปบทเรียนว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ต้องดูแลพี่น้องทั้งร้อยกว่าคนเนี่ยให้ดีโดยเฉพาะเด็กนะมีเด็กเล็กสี่ห้าเดือนด้วยนะครับว่าสิ่งที่กังวลนี่คือเรื่องการอยู่อาศัยระยะยาวเพราะว่าร้อยกว่าคนตรงนี้มันแออัดแล้วผมว่าคงต้องอยู่อีกนานเลย ผมอาจจะต้องไปเป็นห้องเช่าอาจจะต้องเปลี่ยนที่อยู่เลยเพราะว่าโอกาสจะสร้างใหม่ตรงนี้ไม่ง่ายแล้ว นะครับก็คงต้องหาที่อยู่ระยะยาวจะเอายังไง ความช่วยเหลือในระยะสั้นเด็ก ผู้ใหญ่ที่อยู่อาศัยเดี๋ยวคงต้องรีบขยับขยาย
แล้วถ้าเรามีวิธีช่วยเหลือประชาชนได้รวดเร็วเป็นมาตรฐานคุณว่าดีไหมครับ จากนโยบายดังกล่าวผู้เข้ารับการอบรมบนกรุ่น สามสิบเอ็ด กลุ่ม ห้า จึงเสนอแนวทางในการแก้ปัญหาดังกล่าวอย่างเป็นรูปธรรมคือศูนย์พักพิงชั่วคราวกรุงเทพมหานครแบบเคลื่อนที่ Bangkok Mobile Temporary Home โดยจะสามารถลดขั้นตอนและการใช้ทรัพยากรต่างๆในการจัดตั้งที่พักพิงชั่วคราวให้กับผู้ประสบภัยและสร้างมาตรฐานใหม่ในการช่วยเหลือประชาชนในเขตกรุงเทพมหานครให้มีที่พักพิงได้อย่างรวดเร็วขึ้นกว่าที่แล้วมา หวังว่าคนกรุงเทพจะมีที่พัก ที่ปลอดภัยแม้จะประสบภัย